ป้ายหน้าย่าโม สามไทยวิภา จังหวัดนครราชสีมา อยู่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือย่าโม ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวโคราชและนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ ลานหน้าอนุสาวรีย์ย่าโม ยังมักถูกใช้เป็นลานกิจกรรมต่างๆอยู่เสมอ บริเวณนี้ยังมีห้างคลังพลาซ่า ห้างสรรพสินค้าท้องถิ่น ทำให้มีผู้คนพลุกพล่านตลอดทั้งวัน ป้ายรับสายตารถบนถนนราชดำเนิน มุ่งหน้าไปห้างไอทีพลาซ่า และผู้คนที่มาสักการะย่าโม ป้ายใหญ่ เด่น สะดุดตา